อันนี้เรากด ปกติก่อนนะครับ อัดเต็มที่นะครับ 80 90 100 นะครับ หรือว่าเราตบเกียร์ต่ำเพื่อแซงเนี่ยมันก็ได้ นี่กดตบมาที่ D4 นะครับ เนี่ยก็จะเร่งขึ้นมาให้ แล้วก็กลับเป็นโหมดปกติพอ สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมหวังจากช่องเซียนรถ Channel นะครับ วันนี้เราก็มีรถมานำเสนออีกคันหนึ่งก็คือเจ้าตัวนี้ Honda City นะครับ ปี 2018 ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ เป็นตัว 1.5 SV ตัวนี้ รูปโฉมเนี่ยก็คือมีเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ตัวนี้เป็น Minor Change ตัวก่อนที่จะออกตัวปัจจุบันละนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายที่เป็นเครื่อง 1,500 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ LED รอบคันเลยนะฮะ จุดเด่นของเขาก็คือไฟหน้า LED ระบบ LED ทั้งคันนะครับ ภายในก็เป็นไฟ LED ด้วยนะครับ รูปลักษณ์ก็โฉบเฉี่ยวสวยงามมากนะครับ ตัวนี้ก็ เครื่องยนต์ก็ใช้เครื่องยนต์บล็อกนี้เป็นบล็อกที่ทำสร้างชื่อให้กับรถ เครื่อง 1,500 ของ Honda มาตั้งนานแล้วนะฮะ เป็นตัวนี้แต่ว่า ต้องบอกว่าตัวเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องที่อึดแล้วก็ไม่จุกจิกนะครับ ใช้งานง่าย ทนมากนะครับ ก็ในส่วนของตัวนี้ก็จะมีจุดสังเกตนะครับที่เป็นเอกลักษณ์เลยของตัว Minor Change เนี่ยก็คือไฟหน้านะครับ ว่าเป็นไฟ LED นะครับ เป็นช่องเป็นช่องนะครับ แล้วก็มีไฟ Daytime นะครับ ในส่วนของตัวนี้ตัวท็อปเนี่ยมันก็จะมีตัวไฟตัดหมอกมานะฮะ แล้วก็เป็นตัวแม็ก ตัวนี้ก็เฉพาะตัวท็อป แล้วก็คันนี้ก็จะมีสเกิร์ตรอบคันให้นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวก็เป็น LED เหมือนกันครับ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ เป็นสีน้ำเงิน Midnight Blue ก็คือเวลาออกแสงเนี่ยก็จะเป็นเมทัลลิกสวยงามนะฮะ ไม่ค่อยมีด้วยตัวนี้ เป็นสีเฉพาะของ รถซิตี้ปีนี้โดยเฉพาะนะฮะ ก็เดี๋ยวเรา มาลองชมกันนะครับ ว่าภายในเป็นยังไง รอบคันเป็นยังไง เดี๋ยวผมมารีวิวเรามาลองชมกันเลยนะครับ ว่าเจ้าตัว Honda City ปี 2018 นี้มีรูปลักษณ์เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เริ่มจาก ด้านนอกเลยนะครับ ภายนอกก็ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าตัวนี้ก็จะไปมีเส้น daytime lighting นะครับ นี่ เดินมาเลยนะครับ แล้วก็ไฟเนี่ยก็จะเป็นเจ้าเป็น LED นะฮะ เป็นระบบ LED ก็จะมีช่อง 3 ช่องแล้วเป็นช่องไฟเลี้ยวช่องที่ 4 นะครับ ตัวนี้ก็สวยงามนะฮะ ตัวนี้โฉบเฉี่ยว แล้วก็จะมีเป็นไฟตัดหมอกนะครับ ด้านล่างพร้อมสเกิร์ต แล้วก็จะมีกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้าใหญ่ จะเป็นกระจังหน้า 2 ชั้นนะครับ ก็จะเว้าลงมา ก็ดูสปอร์ตครับ ตัวนี้ แล้วก็เป็นโลโก้ Honda ตัวใหญ่นะฮะ นี่ซ้ายขวาสวยงามนะครับ ตัวนี้เจ้าของมือเดียวนะครับ ใช้งานถนอมมาก อันนี้ก็เป็นสีน้ำเงินนะฮะ พอเวลาออก ข้างนอกเนี่ยก็จะสวยออกแดดนะฮะ จะสวยงาม ถ้าตอนกลางคืนก็จะออกสีมืดขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะฮะ ส่วนแม็กนะครับ ตัวนี้เป็นแม็กขอบ 16 นะครับ อันนี้ เป็นแม็กขอบ 16 ยาง 185 55 16 นะครับ มา ไซส์ยางเนี่ยมาจากโรงงานเลยตัวนี้นะครับ ก็อันนี้ยางเพิ่งเปลี่ยนนะครับ ปี 20 เลย ยางใหม่ๆเลยนะฮะมิชลิน นี่ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ เป็น LED เหมือนกันนะครับ ก็อันนี้ก็จะมี ร่องตรงข้างประตูนะครับ ยาวไปจนถึงท้ายเลย มือจับก็เป็นโครเมียมนะฮะ ได้มือจับเป็นโครเมียม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจ keyless นะครับ ก็สามารถล็อกได้ เวลาเปิดก็เราก็แค่ล้วงมือเข้าไป แล้วก็สามารถเปิดได้เลยนะครับ ตัวนี้ สะดวกดีฮะ ก็แค่พกกุญแจไว้หนีบกุญแจไว้เฉยๆนะฮะ นี่ตัวกุญแจนะฮะ แล้วก็สามารถเปิดฝาท้ายได้นะครับ สามารถเปิดฝาท้ายได้ด้วยนะครับ นะครับสำหรับผมที่สูงเกือบ 190 นะครับ ก็พอนั่งไปเนี่ยอันนี้ปรับ ก็เหลือขาอยู่พอสมควรปกตินะฮะขับรถเป็นช่วงปกติ แล้วก็อันนี้ด้านศีรษะนี่ก็เหลือประมาณน่าจะ 10 เซนได้นะฮะเกือบ 10 เซน เพราะว่าเขาจะโค้งเว้าเผื่อศีรษะไว้ เพราะฉะนั้นคนตัวใหญ่สามารถขับได้นะครับ ตัวนี้เครื่อง 1,500 เป็นรถไซส์กลางนะครับ รถเก๋งไซส์กลางก็ถือว่าโอเคเลย ก็ขึ้นลงสะดวกประตูค่อนข้างกว้างนะฮะเขาเปิดได้กว้างมากประตูเขา นะครับเพื่อสำหรับคนตัวใหญ่ๆอย่างผมได้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะฮะ ในส่วนของด้านหลังนะครับ อันนี้ก็ประตูเปิดได้กว้างเช่นกันนะครับ ก็ถือได้กว้างพอสมควรเลยนะเนี่ย แล้วก็ผมมานั่งเนี่ยก็นี่เหลือประมาณ เกือบฝ่ามือหนึ่งนะฮะ อันนี้คือนั่งหลังชิดนะฮะ แต่ด้านหลังเนี่ยอาจจะเตี้ยไปหน่อยนะครับเพราะหัวผมติดอาจจะต้องขยับอย่างนี้นั่งเลื่อนขึ้นมานะฮะ เพราะว่า ทรงหลังคาเขา ค่อนข้าง slope ไปด้านหลังมากนะฮะ ก็อย่างผมก็จะนั่งมีหัวติดแต่ขาไม่ติดนะฮะ ก็ถือว่าข้างข้างเนี่ยโล่ง โล่งพอสมควรนะฮะ นี่ ก็ทัศนวิสัยดีนะฮะ ตัวนี้ คนนั่งหลังก็มองเห็นได้ทั่ว แล้วก็ไม่อึดอัดนะครับ มาดูในส่วนของท้ายรถนะครับ ก็ท้ายรถนี่ค่อนข้างกว้างเลยนะฮะ อันนี้ วางกระเป๋าสัมภาระได้จุใจเลยนะฮะ นี่ยาวลึกเข้าไปเลย ด้านข้างก็สามารถวางของได้ มาดูด้านหลังกันเนี่ย ด้านหลังเนี่ยก็รถเดิมนะฮะ น็อตไม่มีขยับนะครับ น็อตไม่มีขยับตะเข็บเดิมหมดนะครับ นี่ ตะเข็บเดิมหมด ก็ชมคลิปกับทางเราเราก็จะแนะนำในการดูรถนะฮะ นี่ซอกตะเข็บเดิมหมดเลยนะฮะ มีแค่ฝุ่นนะ คราวนี้มาดูข้างล่างกัน ข้างล่างนี่เป็นยางเดฟนะครับ ยางเล็ก เป็นยางเล็ก แล้วก็ ตัวนี้ตะเข็บเดินครบหมดนะครับ ซ้ายขวาครบหมด ก็จะมียางอะไหล่แล้วก็แม่แรงเครื่องมือครบ อยู่ครบ นี่ ดูได้ ก็จะมีไฟส่องกลางคืนให้นะครับส่องในท้ายรถ ก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีทั้งเซ็นเซอร์และไฟทับทิมตรง สปอยเลอร์นี้นะฮะ กลางคืนก็ ด้านหลังเขาขับรถมาก็เห็นรถเรานะครับ แม้ว่าจะไม่ได้เปิดไฟไว้ เอานะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราก็มาลอง test drive กันนะครับ ว่าคันนี้ 117 แรงม้านะครับ 148 นิวตันเมตร เป็นยังไงบ้าง ออกตัวนะครับ จาก 0 ถึง 100 เนี่ยเป็นยังไง ว่าปรี๊ดปาร์ตแค่ไหนนะครับ อันนี้เรากด ปกติก่อนนะครับ อัดเต็มที่นะครับ 80 90 100 นะครับ นี่ 120 นะครับ นี่เราก็ขับไปถึง120นะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับยาวๆวิ่งยาวๆนะครับ ถือว่าการออกตัวเนี่ยใช้ได้เลยนะฮะเครื่อง 1,500 117 แรงม้าก็ปูดปาร์ทีเดียว แล้วก็ช่วงลงช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างหนึบนะฮะอันนี้ก็จับ การเข้าโค้งนะฮะเดี๋ยวเราลองดูการเข้าโค้งนะฮะโค้งนี้ก็ค่อนข้างที่จะตีโค้งแรงเหมือนกันนะครับ เราเข้าโค้งในระดับ110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ก็นิ่งๆเนียนๆนะฮะอันนี้ ไม่มีหลุดไม่มีวุดวาด นะครับ110ก็ถ้าเกิดดูนี่อาจจะดูแล้วไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะฮะตามในกล้องเนี่ยแต่จริงๆก็ถามว่า110นี่ก็ใช้ในชีวิตประจำวัน ก็ขับได้ เรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าถ้าเกิดทำความเร็วเนี่ยมันทำความเร็วได้อยู่เท่าไหร่ อันนี้มาก็120กว่าแล้วนะครับ เข้าโค้งนี้120นะครับ ก็มีโยนตัวบ้าง เป็นธรรมดานะครับอันนี้เพราะว่าช่วงล่างเนี่ยเดิมหมดเลย ช่วงล่างนุ่มๆเดิมๆแต่ก็เข้าได้ฮะไม่ได้น่ากลัวอะไร โอเค ถามว่าการออกตัวการอะไรเนี่ยแซงออกจากโค้งอย่างเงี้ยก็โอเคนะฮะสนุกเร้าใจดี หรือเราจะ shift เกียร์ เล่นก็ได้นะฮะนี่ดูละการ shift เกียร์นะฮะ ถ้าเกิดตบขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ไปละนะฮะ หรือว่าเราตบเกียร์ต่ำเพื่อแซงเนี่ยมันก็ได้ นี่กบตบมาที่ D4 นะครับ เนี่ยก็จะเร่งขึ้นมาให้ แล้วก็กลับเป็นโหมดปกติพอความเร็วได้แล้วมันก็กลับเป็นโหมดปกตินะครับ อันนี้ก็เหยียบไป104นะฮะ ก็ยังไปได้อีกแต่เราก็เอาแค่พอหอมปากหอมคอก็พอนะครับ ถามว่า104ก็ยังนิ่งๆนะฮะก็ขับไปได้เรื่อยๆ ช่วงลงช่วงล่างคันนี้ถือว่าโอเคเลย firm ใช้ได้นะฮะไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนใหม่
คันนี้เติมน้ำมันได้ถึง E85 นะครับ
อันนี้ก็เติมได้หมดเลยนะครับ ยันปิด E85 E85 ผมเติมมา300ได้ครึ่งถังแล้วฮะโอ้โหประหยัดแน่นอนเลยคันนี้ น่าจะประมาณ 16-17 โลลิตรนะฮะถ้าขับต่างจังหวัดเนี่ย การใช้ไฟเลี้ยวเนี่ยถ้าเราตบไฟเลี้ยวเนี่ยมันก็จะมีตัวหน่วงให้นะฮะให้กระพริบเพิ่มอีก 3-4 ครั้ง คล้ายๆรถยุโรปเลยนะครับก็ถือว่าทำมาได้ดีทีเดียว ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ LED รอบคันเลยรวมถึงภายในด้วย ในส่วนของ Cruise Control นะครับเราก็จะกด Cruise Control นะครับ แล้วเราก็กด เซต นะครับ เนี่ยเซตไฟเขียวก็จะขึ้นอีกตัวหนึ่งนี่เราก็ สบายขับต่างจังหวัดนี้สบายและประหยัดด้วยนะครับ
Cruise Control จะทำงานที่ความเร็วที่ 60 กิโลเมตรขึ้นนะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นทำงานไม่ได้
แล้วก็เราก็จะลดระดับหรือว่าเรา cancel ไปเราก็เหยียบเบรกได้นะฮะ cancel แล้วกดปุ่มตรงกลางนะครับก็กด cancel ก็จะตัดระบบละหรือว่าการแตะเบรกก็ถือว่าเป็นการตัดระบบ Cruise Control ก็ถือว่าระบบเกียร์เนี่ยค่อนข้าง smooth เลยเวลาสับเปลี่ยนเกียร์เนี่ยคันนี้เป็นเกียร์ CVT แล้ว แต่ก็มีระบบ Paddle Shift เข้ามาเสริมด้วย ก็ขับสนุกดีครับตรงนี้
เหมาะแก่การใช้งานในประจำวันครับ ไม่แพงด้วยรถเทียบกับราคาได้ตัวท็อป ออปชั่นที่เป็นแอร์ดิจิตอลปุ่ม Push Start ทีวี พวงมาลัย multifunction หลาย ๆ อย่างครับ
อันนี้ก็ใช้งานในเมืองก็เงียบนะฮะนี่มอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเงียบมากไม่ค่อยได้ยินเสียงภายนอกเท่าไหร่การบุมานี่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วก็ตัวนี้ก็ยางใหม่นะครับยางใหม่เอี่ยมเลยปี 2020 ก็พร้อมใช้เลยช่วงลงช่วงล่างแน่น เครื่องเดินนิ่งเงียบสนิทเลยนะฮะตัวนี้ นี่ก็ 63,000 กิโลเท่านั้นนะครับรถมือเดียวป้ายแดง ก็จะมี เป็นระบบ Econ ด้วยนะครับเป็นช่วยประหยัดพลังงานนะครับ ก็สามารถกดใช้ได้เลยนะครับก็จะมีไฟเป็นรูปต้นไม้ขึ้นมาก็จะเป็นระบบ Econ ก็จะ
หน่วงคันเร่ง
ออกตัวช้านิดนึงนะครับ แต่ว่าก็แลกกับความประหยัดที่เพิ่มเข้ามา ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการรีวิวรถตัวนี้ Honda City นะครับ ปี 2018 นะครับ ตัวนี้ตัวท้อป 1.5 SV แล้วก็ไมล์แค่ 60,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับ ตัวนี้สนนราคาทางร้านเราเปิดอยู่ที่ราคา 489,000 บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีประกัน ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอนนะครับ ถ้าท่านใดสนใจแวะเข้ามา เรามีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้รับประกันเครื่องเกียร์อีก1 ปี โอ้คุ้มสุดๆเลยนะครับ ก็สรุปเลยนะครับว่าเจ้าตัว Honda City ตัวนี้เหมาะกับการใช้ในเมืองนะครับ ต้องบอกว่าเหมาะกับการใช้ในเมืองตามชื่อของเขาเลยจริงๆ แต่ว่าการใช้นอกเมืองก็ไม่ใช่ว่าจะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นรถ ขนาดกลางนะครับ เป็นเก๋งขนาดกลาง ซึ่งการขับขี่ในย่านความเร็วเนี่ย110 120 ขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ แม้ว่าพวงมาลัยจะไม่หนักมาก แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่า จะควบคุมยากนะครับ ถือว่ายังทำได้ดี แล้วก็อัตราการเร่งแซงหรือว่าการขับออกตัวอะไรพวกนี้ถือว่าเยี่ยมเยี่ยมมากนะฮะกับ 117 แรงม้าตัวนี้ ไม่เบาเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เป็น VTEC นะฮะและความประหยัดเนี่ยตัวนี้เติม E85 ได้เนี่ยโหสุดยอดจริงๆ เติมน้ำมันเนี่ยถังหนึ่งอ่ะ700 ประมาณ 700 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ วิ่งได้สบายๆเลย ถ้าต่างจังหวัดก็ประมาณ 16-17 โลลิตรโอ้ถือว่าประหยัดนะฮะ แล้วก็ปลอดภัยสบายใจเติมได้ทั่วไทยไปได้ทุกทิศทั่วทางเลยนะฮะ ยังไงก็ถ้าหากว่าท่านชอบใจเนี่ยก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ทางช่องของเราด้วย แล้วเดี๋ยวจะมีรถยนต์ใหม่ๆเนี่ยเข้ามาให้ท่านได้เลือกชมกัน หรือท่านอาจจะเข้าไปดูนะครับในเว็บไซต์ของเรานะครับ www.zeanrod.com นะครับ หรือท่าน อาจจะอยากติดต่ออาจจะสอบถามเส้นทางการเข้ามานะครับ ท่านก็แอดไลน์เรามาได้นะครับ ที่ @เซียนรถนะครับ รับรองไม่ผิดหวังรถทุกคันผ่านการตรวจสภาพ ให้พร้อมใช้นะครับ ไม่มีการย้อมแมว นะครับ ไม่มีหมกเม็ด ไม่มีปิดบังใด ๆ ทั้งสิ้น สอบถามกันมาได้ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ